สวัสดีครับผม TAWIN Channel วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้านะครับ นี่ครับเราจะให้นี่ครับของที่เขามาส่งครับ
เปิ้นเอาว่ามาดีวะ
โอ้นี่ครับ
พูดเรื่องเหรอที่ใคร
เดลาครับ ดู
นะ
นี่ครับ
เอาแหละเอาใจเย็นบอกเพื่อนเฮ้ยยังทิ้งซื้อมา
นะครับ ครับอาดิดาสสีชมพูครับ
ม่วงเข้าไปควาย
นี่ครับอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับนิมเบซิสแล้วครับเนี่ย
เออ
ครับ
หาเก่งอังกฤษ
ครับสวยเลยครับเนี่ย นี่ก็ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม รวมค่าส่งก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ครับ นี่ก็ของแถมครับ
กระเป๋า
ก็กระเป๋าผ้า
อาดาด
ตาอาดิดาสครับผมดูอันนี้ไม่เก๊ครับ
เก้ควาย
ดูครับ ผมก็สวยงามครับดู นะครับมันเป็นอะไรเนี่ยครับเนี่ย โอ้นี่นี่นี่ของปลอมนะครับ ครับ
สีมืดน้อย ถ้าคิมไปดูตีจะเริ่มพันละสีแจ้ง นี่สีมืด วาวคิงวาว
นี่ครับ สตาร์ทนี่เรา มันก็เป็นแบบทับๆเนี่ยครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ ครับ ข้างในมันก็แบบเนี่ยนะ สีไม่ผมสั่งในเฟซนะไม่ได้เป็นของแท้หรอก ดูจากสภาพปุ่มก็รู้แล้วเนี่ยใช่ไหม นี่นะครับดู นี่ก็ข้างซ้ายนะครับ ซ้ายนี่ใส่มามาเดี๋ยวดูมันจะเป็นแบบเนี้ย ทำให้เดี๋ยวก็เป็นครับ รุ่นอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ วันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย ชี้ได้เลยดู นี่ก็ของแท้มันก็แบบ มันไม่ใช่ผ้ามั้งเนี่ยเป็น อะไรไม่รู้เหมือนสายแบบเล็กๆอ่ะ มาอาดิดาสนะผม อาดิดาส นะครับ แถมใส่ถุงแบบ ใส่กล่องอย่างดีเลยดูอันนี้นุ่มเลย ดูนี่ครับมันเป็นแบบนุ่มๆเลยดู นุ่มมากเลย เนี่ย ครับมันนุ่มนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ